สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินข้าวเที่ยงกันค่ะ มีลาบปลา มีหมูทอดนะ แล้วก็มีเจลนี่ เจล เผ็ดๆนะทุกคนค่ะ มากินมื้อเที่ยงด้วยกันค่ะ ทุกคนเชื่อไหมว่าแหนมกินผักหมด <laughs> ชอบมากผักเนี้ยแล้วกินกับลาบแบบ มันเข้ากันมากเนี่ย แต่เราก็เลือกกินหน่อยนะ ถ้ามันแก่เกินก็เคี้ยวไม่ไหวเนาะทุกคน ฟันก็ไม่ค่อยจะดี นี่คำโอโอ ลาบเขาก็อร่อยมาก จิ้มน้ำพริก <laughs> แบบเวอร์ ไม่เน้นพูดทุกคน เน้นตุ้ยอย่างเดียว น้ำพริก เผ็ดมาก แต่นัวมาก ฟิน ซื้อเขาอีกแล้วค่ะ ไม่ได้ทำเองนะ อุ๊ย <laughs> อร่อยมากทุกคน เดี๋ยวจะไปจัดการให้หมดนะ <laughs> ไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ